อ่ะเตะแล้วเขย่า
ขยาวเลยเจ้
โอ้ยส่งซิกให้กันปึ้ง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 ส่งสายตาปิ้ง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 
เออ เจสองสี่เลย ฮันแน่ฮันแน่
เอาบะที่
ถ้าไม่ต่ำ จะไม่เยี่ยวเลย
มันไม่เยี่ยมตายเนี่ย
ไปเยี่ยวกันค่อยมาแทงไป
ตายมึงเด้ง
หกสองหกสอง
โอ้ ลืมลืม เต็งต่ำสี่หมื่นใครจะเอาไปไหนก็ไปบอกไว้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เต็งต่ำคอยไปเต็งหกดีกว่า
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเป็นต่ำสี่หมื่น อยากได้ เอาไปเลย
นะเอาวันนี้วางลงวางลงต่ำเนี่ย
เดี๋ยวรีบหนีบก่อนใจเย็น
วางลงต่ำนี่
เออวางลงต่ำเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ลูกขยัน
เก้าสิบ เจ๊เจ๊งัดต่ำมาแล้วเหรอ
ต่ำสามใช่ไหม ต่ำสามใช่ไหม
อืม
อยู่หกสี่เลย
ขนมสิบใบกัน
อันนี้อะไร
หกสอง
โอ้ทั้งหมดเลยเจ๊
มา
ผ่าปาก
เต็ง
ต่ำ
โอเค
เต็งต่ำไปกักหกต่ำเหมือนเดิม
ผ่าปาก
โอเค
ทั้งหมดไอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปกักเพิ่นติ่งต่ำเนาะคอยไปกักหกต่ำ
เออ ผ่าปากที่เหลือ
มีแต่หา
เอาแต่ตัว
ผ่าปาก
แต่มีแต่หา
เอาแต่ตัวเต็งเด้อ
ห้าบอก
ห้าห้าสามอ่ะ
โอ้ห้าห้าสามช่างมันเถอะมันไม่มีใครถูกหรอก
เอาแต่ตัวเต็งนะจ๊ะ
อืมแต่สบาย
แต่หกตั้งมาดอกแรกนี่ไม่รอดแล้ว
สามหก
สองสิบเอ็ดลง
มาถือเบิร์ดอ่ะหกสามสองนี่มาทีละเจ้ามาทีละเจ้าถือหมดอ่ะมา
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวนะหนึ่ง
หมดเลยแต่ตัวกัก
มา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 
สองสามเอามามาหกสามมาสี่ห้า
มาหมื่นหนึ่งอย่างละหมื่น
หมื่นหนึ่งแต่ละหมื่นอันนี้เจ๊กินไปแสนสอง
เอออ่าแสนสองมาทีละ
แสนสองตัวนี้อีกไอตัวนี้กี่หมื่นวะเนี่ยสี่หมื่นเป็นหกหมื่น
สี่หมื่นของเจ้าละหกหมื่นแสนสองอีกอัน
อันนี้จะเอาไปกากเนาะ
สองแสนสี่
ไปเก้าหกตั้มอันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเก้าหกสี่ด้วย
เก้าหกสี่อีกสอง
อืม
เดี๋ยว
หมื่นบ่
เนี่ยเก้าหกสี่ อันนี้
อ่า
อันนี้อันนี้ได้แปดหมื่นแปดหมื่นก็อีกอันนี้สี่หมื่นเป็นแสนสองเป็นแสนสี่
โอเค
แสนสี่กับอีกแสนสอง
สองแสนหก
สองแสนหกจ้าอันนี้ไปเก้าหกตามแล้วขอได้ขึ้น
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
กากหกสี่ของหอยไปใส่
เก้าหกสี่ก็
สามสี่สิบ
นั่นแหละรวมในหันละ
ห้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองแสนสองนะ เอาไปสองก่อน
เอาของเลยเด้อ
เอาเอาคือว่าเสียสองแสนสอง
เอา
สองแสนหกนะ
สองแสนยี่
สองแสนหก
สองสองแสน
เอาใจที่ละแพ้ก็ได้ อันนั้นมันก็แสนสองนะแสนแสนแสนสองกับแสนสองเป็นเท่าไหร่สองแสนสี่สองแสนสี่นี้อีกสองแสนไอไอสองหมื่น
อ่าอ่าอ่า โอ โอเค อันนี้สองหมื่นนะ
เอาไปนี่ก็สวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่สองหมื่นเอาไปหก
ห่วย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
กระสอบขาดจะบอกเลยจะได้
เก้ายี่สิบ
คิดคิดบ่ได้ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าลองเบิ่ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอันนี้หกหมื่น
มีเจ้ามาผู้หนึ่งข้อยก็บ่ลำบากคือกันเด้
สองแสน
แม่นอยู่ดอก
ข่อยก็บ่ระบาย
น่าเจ๊เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออว่ะน่าเจ๊เนาะ
จำเพาะละเนาะเขาเอิ้นเพิ่นมาเนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
เจบอกว่ามีเจ้ามาข่อยก็บ่ลำบากแล้วเจว่า
โอ้เจ๊พูดได้เนาะ
หกหกหมื่นกับห้าหมื่นเนาะ
นี่
อืม
อันนี้ห้าหมื่นเนาะ
อันนี้ห้าหมื่นก็อีกหมื่นห้าไอไอหกนั้นให้ไปแล้ว
อืม แสนสิบ
เอออันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหลือสองแสนนี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
นี่นี่อีกหมื่นห้า
เป็นแสนเอ็ดเนี่ย
แสนเอ็ดอะ
เป็นแสนเอ็ด ให้มาหกหมื่น
ห้าหมื่นกับหกหมื่นเป็น
หกกับห้าเป็น
มัน
แสนเอ็ด
สิบเอ็ด
สองแสนหกก็ตัดไปเลยเนี่ยเหลือสองแสนเนี่ยอ่ะหกหมื่นให้ไปแล้ว
เออ
อันเนี้ยห้าหมื่น
อ๋อนับไม่มันบ่
หนึ่งสองเออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อันนี้ห้าหมื่น
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสาม
<laughs> นับดู
เก้าสี่สิบสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่อันนี้แสนหนึ่ง
เอออีกแสนหนึ่งอีกแสนหนึ่ง
อ่าเหลือแสนหนึ่ง
เอา
โอ้ขอบคุณคร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
ับ
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเอาเลยห้าหมื่น
เออเดี๋ยวอีกห้าหมื่น
ไป
เมื่อยไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่ทันได้เมื่อย
เมื่อยไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
บ่ทันได้เมื่อยข่อยยัดใส่ถุงบ่ทันได้เต็มอยู่
รับเงินเมื่อยไหม
สิบห้า
คันข่อยยัดใส่ถุงเต็มข่อยจั่งสิเมื่อย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเอา
โอเค
ไป
โอ้ย
อ่ะเขย่าเจ้บัดนี้
คนละเจ
ครบแล้ว
โอ้
เจนะ
ออกสิบเอ็ดเจ้เขย่าดีไร
จ้างจ้างไว้นับให้ด้วยนะ
เออน่าจะช่วยนับหน่อย
ไม่เอาหนูเหนื่อย
อืม
บ้านนี้พระแจ้งมันถือกูสิอยากเบิด
หกหรือสี่วะเนี่ย โอ้กระโดดเตะน้ำลายลูกไหนวะเนี่ยมันโดดแค่สองลูกเลย
ก็สิยากแล้วบาททีดิ
เดี๋ยวเต็งสี่ก่อนเลยหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สี่ต่ำ
ที่ ที่ข่อยถึงก่อนหน้านี้มันออกหยัง ก่อนออกหกสามสองออกหยัง
แม่อย่างนอนเจ้าถือได้หลาย
หนึ่งสองสาม
หกสี่หก
หรือเปล่า
สี่ห้าหก
สี่เออ
อืม
เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่สอง เก้าละหกสี่สอง
สี่เอียวนะเนี่ยสี่เอียวนะเนี่ย
ทำต่ำนะเนี่ยทำต่ำนะเนี่ย
อันนี้หกสองเท่าไหร่ หกสองหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ไปเอียวต่ำหกสี่เอียวเล่นตาเนี่ย
หกสี่อ่ะไม่ได้กินได้นี่
สี่เอียวมันก็ต่ำไง
ไม่ได้กินได้นี่
วัดต่ำเลย
เอี่ยวอ่ะดูหกหาเลย หกหา สามสอง เดี๋ยวนะ สามสองกับสี่เอี่ยวเนาะ
อืม
ขายเลย
ของข่อยสิบใบ
สี่เอี่ยวเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เอาอยู่หกสูงเจ๊บ่เอามือออก
ไม่
เอาเบอร์
จะค่าหกมา สองหมื่นบ่
เดี๋ยว
อ่า
นี่เด้อค่อยเอาตำเอียวสี่เอียวสามสองเนาะ
อืม
ที่ค่อยเอาเต็งต่ำ กับหกสี่เอาเปิด
อ่าเอาหกมา
พอละ
อันนี้เต็งสี่นะ
พอแล้วเดี๋ยว
ทำไมไม่เมาเลยเพราะว่าจำนวนมันไม่เท่า
เก้าหก
เดี๋ยวเจ้า
กันนะเนี่ย
สี่
มือเขาสิเขา
ฮะ
เพิ่นสิเมาอยู่เจ้าเจ้ามือเจ้าอยู่
โอเค
อันนี้หยิบจากไหน
นิ่งๆเจ้าใจเย็น
สองหมื่น
หยิบจากไหน
ๆอืม หยิบจากหกสูง
หกสูงอันนี้เอาเออ
อันเนี้ยห้าหก
ห้าหก
สามหมื่นได้ไหมเจ๊
ได้
ได้ให้เพิ่นโลดเพิ่นสิเอาคืนเพิ่นสิเอาคืนเอา
ไปไปเลย
สินำทุนคืนนะ
เอายังไหมเต็งนะเต็งใส่ เต็งไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเหรอกัก
กักบ่เอากักเต็ง
เล่นสี่อยู่แล้ว
จะไปเต็งสองเบิดอ่ะเอาไหม
ถ้าเต็งสองหมดเอา
เอาเต็งสอง
โอเคตัวเต็งนะตัวเต็งนะ
พอไปยัง ทำไมเธอต้องลำบาก
ว่าสินำทุนคืน
เต็งสองนะ
เออ
เฉพาะตัวเต็งนะ
อืมเต็งอย่างเดียว
ผมเอามากักสี่ต่ำเลย
โอเค
ขาด
อันนี้ถ้าได้ก็คืนกำไรให้ถ้าไม่ได้ก็ลำบากไป
โอ้ยตั้งสองสองเม็ดเลย
ห้าห้าห้า
เอาห่าโอ้
โอ้กินกระทั่งกัก
ป้อง
บ่ได้หยังเลยข่อยบัดนี้ข่
โอ้กิน
พอ
อยอุตส่าห์ดึง
กระทั่งกัก
พอต้องสองก็ไม่ต้องหาวะ
เจ๊หัวรอเจ๊เจ๊หัวรอลูกค้าฮ่าฮ่า
เกลี้ยงเลยว่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
โอ้ยว่าเตะน้ำลายไรวะ
โอ้ยกักก็บ่กัก
ทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
คือบ่ห้าห้าหกข่อยตดหกห้า
ว่าจะคืนกำไรให้ซะหน่อย
ตามไม่ทันแล้วตอนนี้
เกลี้ยงเลยว่ะเจ้เพิ่นคือเอี่ยวดีแต่ว่ะ ตานี่ข่อย
เฮงเฮงเฮงดูเฮง
สามแสนตาหนึ่ง
โอ้
ตานี้
ตานี่จบเลยข่อย กักหกห้าข่อยก็สิได้เงินข่อยมากักหกสี่
ป้าบ้าสิออกโอ้แบบนี้มันออกหาเนาะเตียงว่ามันติดสองมันมี
เจ๊เนาะ
อืม บอกสี่วะนึกว่าเตะน้ำลายสี่
ออกดีโพดว่ะ
อืม
หาต้องเหลือตัวนึงว่ะ
ฝั่งนี้ลูกอะไร
นี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่
ลูกสองเนาะ แต่เต็งต่ำ
หาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองต่ำ
โอ้
สองไม่ออกแล้วต้องมาสาม อืม สองหมื่น แล้วก็เอียวอีกสองหมื่นอันนั้นอะไรสามสี่ห้าบอก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้เสียนมันก็จะนับเงินอยู่นั่นแหละจะแทงอะไรก็แทงคนรอยักษ์อยู่นี่
อืม
เต็งหาตัวสี่หมื่นนี่
เอาสี่หมื่นน้ำคอเลยเต้
เอาสี่หมื่นของเขาตัวเอี่ยวเท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่น
หาสี่
สองหมื่น
เออ
สี่หมื่นกับสองหมื่นเนาะ
อืม
สี่หมื่นกับสองหมื่นเป็นหกหมื่นเต็งต่ำเลย เพราะยังไงตานี้ชอบเอียวเดียว
ห้าสอง
อาตดออกทีวีอีกเนี่ย
เอ้ยสี่พัน
แค่นั้นแหละเอาแค่ค่าห้าอย่างเดียวนะหกหมื่นอ่ะ
ยังไงมันก็มีแต่หกเลย
เออเจ๊ปลอบใจตัวเองอ่ะ เอฟ ซี ช่วยไม่ได้นะ
อืม
โอ้ยตั้งหกดอกแรกเลย โอ้ยห้านี่ว่ะ
ห้า
ขอเอียวนะสามแล้วขอเอียวนะ
สองสี่มา
สามสี่ห้าเต็มเต็ม
มา เต็มเครื่องคอยวะบาทเนี่ย
หกหมื่นแสนสองอีกแล้ว
เต็มหาโต๊ดหาสี่ นะไผเป็นไผละ ได้ สี่หมื่น
สองหมื่น
เอามา
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สองหมื่น
เสียใจด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรแสนสองคือเก่า
อันนี้จะมือจ่ายใช่ไหม
แค่นี้
อันนั้นจะมุกจาไม่เกี่ยวเอาห้าอย่างเดียว
แค่นี้ฉันฉัน
อันนี้ของใครของใครไม่รู้ของพี่
ของคอย
นี่ของฝั่งนู้น
ตาย
คอยเอาตำเยี่ยวมาต้นหาสี่สองหมื่น
สองหมื่นนั่นน่ะ
อ่าเอาโม
โอ้ยลุ้นเอียวเดียวไม่มา
เจเพิ่นปอกกันบ่
อันนี้ของคอยเองอันนี้
เอาคืนกันนะเจ
จ่าย
อันนี้ของ
ปอก
จ่ายที่เรา
เจ้าบ่
ของคอยนี่สองอันนี้
ของคนของคนสวย
นับรวมมาเลยเดี๋ยว มันสำคัญสามสี่หาเต็มเต็ม
เอาไปไปสิ
แสนหนึ่งอะนะ
อันนี้ได้แสนหนึ่งเนี่ย
อืม
คนละแสนน่ะ
ของคอยประมาณสามหมื่น
สามหมื่นเอง เก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
กลับแล้วนะบ๊ายบาย
อุ้ย
ไม่พาไปใส่เจ้าเจ้าต้องใจข่อยมาทุกคนเต็งหา
ไปไป ไปเอากระสอบเงินมาจ่าย
เต็งหาเต็งหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมเต็งซีเต็งซีโอกัก
ไอ้จะสี่หมื่น
เก้าสิบสิบเอ็ด
สามซีข่อยมาได้
ไอ้กาสามสี่กับคนละอยู่น้ำเพิ่น
โอ้ยแบตหมดแล้วโอนไม่ได้แล้วเนี่ย
โอนบ่ได้หรอบ่นับ
เอาเงินสด
แบตหมดแล้ว
เอาเงินสด
หนึ่งสองสาม
แบตหมด
ผัว
สี่ห้าหกเจ็ด
อืม
หาจกมา
ไม่ได้เอาแบตมา
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
เย็นอยู่ในกระเป๋าเปีย
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหก
หกหมื่นเนาะ
โอ้โห
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ยอมยอมวันนี้ยอม
แปดหมื่นอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทีหลัง ปิดเครื่องแล้ววันไหนวันหยุด
สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
เจโดลี่ชวนมาเสียตังค์
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ครบ
วันหยุดไม่ต้องโทรหานะไม่รับสายนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อย่ากระไดขึ้นอย่าไปน้อยใจเลย วัดดวง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แสนห้า
เอ็ดสองสามสี่สิบห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ สิบเอ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายปึกปึกหนึ่งให้เพิ่นก็ได้ให้ให้คนสวยก็ได้สี่หมื่น
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ให้คนสวยก่อนสี่หมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
ผมได้แปดหมื่น
สี่สิบห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เอ็ดสองสามสี่
หกหมื่น
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ากักสี่สาม
ใช่
หกเจ็ดเจ็ดแปด
เอาไปเลยกักสี่สาม
อันนี้เหลือแปดหมื่น
เก้าสิบหนึ่ง
อ่าของผม
อันนี้
สองสามสี่
เต็งห้า
โอเค
ห้าหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยแสนหาดิ
ห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แสนหนึ่งเหลือ
ไปอีก
สิบเจ็ด
อีกห้า
ห้ามั้ง
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หมื่น ป้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ โอ้ยไปไปเบิดเลย
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
แสนหาสองแสนหา
สองแสนเมื่อกับใจสองแสนหาเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง
อืม
พอแล้วแปดหมื่นพอ
แปดสามแปดสี่เออใช่
เป็นสี่พัน
แปดสี่คืนสี่พัน
ม่วนสตินับ
เพลินไงเพลินไงเอา
อ่ามา
บาด
ขอบคุณครับ
เป็นเจ้ามือสองคนบ่เฮ้า
เออ มีเธออยู่ข้างๆฉันก็อุ่นใจ
เอ๊ะกินอยู่คนเดียวใครจะมาเล่นด้วยนะ
แล้วก็เอาคืนอย่าไปน้อยใจกับ
การตั้ง การเสี่ยงดวง
กับการวัดดวงมันต้องน้อยใจ
หกสามสองมาอีกแล้ว
วันนี้หมดไปขายนามาครึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ตอนนี้ไปขายที่แล้วเว้ยล่ะ
เก้ายี่สิบ
บลติ
โอ้แทงน้อยๆหน่อยไม่ไหว
เสียได้เนี่ยก็ใช้มามาหมุน
อย่าสู้อย่าถอยสิเราอะ
เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้มันออกอะไรนะเนี่ยลูก
สู้อย่าถอย
สามสี่ห้า
เดียวกัน
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเรียบร้อยเลย
สามสี่ห้า
ขนาดจ่ายเงินยังประจำอยู่ก็ยังสิแจ้งถึง
อ่ะใส่หกสูงแล้วกันสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าบ่ สาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาไป อืม
อืมห้าหกหกสูงตัวละสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
หาสี่บ่
อืม
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ต้นสามสองนี่บ่ หกสามสองมาแล้วหกสามสอง
เอ้า หกห้าแล้วมันจะมีอะไรมันก็มีแต่สูงตัวเอ้า
ติงสูงบ่
อืม
กากหกสามแล้วเนาะขาดออกสิบเอ็ด
เต็งสามมาเต็งสูงเลย จะมือเต็งสามอยู่ที่สูงนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นติงสูงบ่
เออ
ข่อย อันนี้ติงสูงเนาะ
เออ
ข่อยกักหกสามเบิดเลยเนี่ยทั้งเบิดเจ้าติงสูงเบิดนี่
โอเค อ่า
ข่อยกักหกสามเอา
อ่าเปิดนะ
ออกหกสามสองได้ไหม
โอ้ยตั้งสามดอกแรกเลย โอ้
ต่ำ
เจ้าใส่หยัง
เฮ้ย กักก็บ่ถือ
จะเต่งหยัง
ฮะ ก็เต็งสูงไง
ข่อย
เต่งสูง
ข่อยเสียไอ้
สี่ห้าหกใบ
กินเบิ
หกใบ
กับเต็งห้าสองหมื่น
ดดิสะ กินหมดใช่ไหม
โอ้กักกะบ่โดด
โอ้ยหกไม่มา
เอา มาจั่งใดวะ
กักกับบ่มีสติ
เสียสี่ห้าเท่าไหร่ก็
อันนี้หกสองก็กิน
หกใบ
หกใบหกสองกินไปเจ๊
ไปที่เนี่ยเจ๊หกสองเนี่ย
เอามาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบเนาะ
โอ้โหเห็นเอี่ยวสี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หมดเลย พอแล้วว่าดวงไม่ไม่ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
โอ้
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสี่สิบไป
ปีกใจเลยติ ไม่เข้าใจ
หนึ่งวาสิมาหกสามสองว่าแม่นตัวนี้
หกสามสองมาแล้ว
ไปสนามยังป๋าสนามบ้าบออะไรเสียไฮโลอยู่เนี่ย
<laughs> สนามมวยวะ ไปตีมวยมา
แต่ว่าเขาเล่นละอาทิตย์ละครั้ง
เต็งห้าคือมักคักแต่ตาเนี่ย เต็ง เต็งห้า เต็งห้าเต็งห้าสี่หมื่น เอาไหม อยากได้
ห้าสี่เอียวบอ
อืม หามาสองเม็ดหาหามาสองเม็ดมันบ่ต่ำดอก เต็งห้าอีกไปเต็งห้าเต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอาเงินเจ้าของเต็งเจ้าของ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ต่ำเอียวบ่ตัวหาสี่ไปเลย
อืมอีกสองหมื่นก็ได้นะ
อืม เอาหาสาม
อ่าเปิดบอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาวะ เอาโลด เอาโลดเต็งหกนั่นน่ะบ่มักนั่นน่ะ
บอ
เอาคือบ่เอา
มันก็ตั้งหกอยู่ดอกแรกอยู่แล้วไง โอ้ยที่อย่างนี้ไม่เอา
ห้า ห้าสามเต็งห้าเอาบ่ได้บ่เสียหรอกเอ้ยข่อยเสียต่ำเอียว
ที่อย่างนี้ไม่เอา
ที่เขาให้เอาไม่เอาใช่ไหม
เนี่ยบ่
อืมไม่เอากลัว
เอากระโดนอีกเดียว
ดูอะไร ดูแต่หก
อ๋อเต็งห้าต้นห้าสามไงเอ้ยแต่ห้าสามถูกแล้วนะ ข่อยเสียต่ำเอียวสี่หมื่นเนาะ แสนสองไม่มีผล นี่ได้สองหมื่นอุ้ยแสนสองพอดีนี่วะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสี่หมื่น ขอได้แต่ตัวเต็งก็พอละ
สี่หมื่นวะ
เต็งสี่หมื่น
อืม
อันนี้ของไผ่
น้องผมไปละเอาไปให้อาเฮียคนไปเลย ข่อยเสียแสนสอง
นี่ใช่ไหม
อ่าเหลืออีกแสนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวให้เจ๊จ่ายอันนี้ผมยังบ่จ่ายเด้อสี่หมื่น
เดี๋ยวจะมือจ่ายใช่ไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ทีละสองหมื่นก็ได้หรอก
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
สองหมื่น
จ่ายไปแล้ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเต็งหาครบ
สี่หมื่น
เดี๋ยวจ่ายเพิ่นไปผมซะก่อน
เอาจ่ายไปเบิดดิ
อีกหกหมื่น
อ่า อีกหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ่ายหาสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าแปดสิบเก้ายี่สิบหก
อีกสอง
อ่าเหลือเต็งห้าสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหก
อ่ะสามเอียวมาดูด้วยหาสามเอียว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามเอียวของสามเอียว
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอืม
โอเคออกงามเนาะหาสามเอียว
เอาเนาะหนึ่งแล้วนะเฮ็ดอ่ะ
ไม่ต้องยืด
เอาเหยาะวะ
อืม
ไม่ต้องยืด
แต่เอาเนาะเอานะ
คือจังสิมาหกมันบ่มาแม่นออกอิหยังก่อนก่อนออกหาสามเอียวที่ข้อยเต็งหกที่ข้อยว่าหกสามหกสอง
จำบ่ได้
อย่ามาถาม
จำไม่ได้
ทำสี่หาบ่บ่แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกประสดหกสามหกสองเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบ
สี่บ่มีสี่บ่วะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ข่อยก็จื้อบ่ได้เนาะเจ้าสิลงหยังตามเอียวบ่นะ
เอี่ยว
ตามเอียวเอามาให้ข่อยซะ
เต็งห้าอีก
ตามเอียวนะ
อืม
สามสี่ห้า
เออมันออกหาสี่เอียวมันออกหาสี่เอียว
อืมเงินอยู่ดอกข่อยก็ได้เงินอยู่
ออกหาสี่เอียวออกหาสี่เอียวนี่หว่า
เจ้าเสียเงินในข่อยเจ้าก็วางสิได้แม่นนะ
หาเป็น เต็งหาตัวสี่เอียวหอยก็คือ หาตัวสี่ต่ำก็ลงสิวะ สามต่ำเอาก็ได้
หาซีเอียวเนาะบ่หาซีเอียว
หาสี่สองกันไว้ เปิด
บ่อยากทำแต่
ต่ำไปเต็งหาอีกไหม
เอาเปิดไหม
ข่อยก็ลงเต็มต่ำอยู่วะข่อยกักสี่ต่ำดีกว่า
ของพี่เอง
หืม
ข่อยกักสี่ต่ำดีกว่า
หาซีตัง
อืม ชม
อืม
เอาหาสี่นั่น
อ่า
บอกแล้ว ฮะ
สี่ห้าหกดิ
อือหือ
เจอที่ไหนนะ
ห้าสี่สอง
ไปไอ้ตัวเดิมใช่ไหม
สามสี่ห้า
อ๋ออ่ะ ไปกี่โมง
สองหมื่น
สองหมื่น
อ๋อติดเวลาใช่ไหม อ๋อไม่ติดใช่ไหม อืมพี่ไปรอสะพานเหล็กได้ไหมหรือว่าจะออกมาทางนี้
เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อ๋อหนุ่ยไปด้วยใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวงั้นก็ไปกับหนุ่ยก็ได้งั้นนะ โอเคโอเค
งานเขาแล้ววะ
หกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
หาสี่สองแล้วเนาะ
คนละอัน นี่ของค่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างหนึ่งจ้ะ
เต็งหาอันหนึ่งอันหนึ่งของเพิ่น คนละปึก
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าสิบ
สี่ห้าหก
จ่ายข่อยก่อนได้บ่ข่อยจะไปเข้าห้องน้ำ
ได้
เอากระจายเล่ากันอันให้เราไป
อืม
ให้เรานี่ไหมเต็งเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งหาเจ้าเนาะ
แปดเก้าสิบ
อืม
ที่เด็กของคอยมาเนี่ยสี่หมื่นแล้วกันห้า
สิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เก้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
พอดีเลยเลย
หนึ่งสองสามสี่
หมายถึงว่าพอดีตับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
แปดอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
โอ้
ขอบคุณค่ะ